สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมค์อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้วันที่ 22 มีนาเนาะ ก็เป็นวันฉายหนังนะครับ John Wick ภาค 4 นะครับ โอ้โหคือเป็นหนังที่ต้องบอกว่าผมชอบมากเลยนะเพราะตัวเองก็เล่นเกมพวก PUBG Mobile ด้วยแล้วก็ บวกกับพวก Call of Duty ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ชอบในสไตล์การแสดงของ ป๋าแกนะแกจะแบบ ใช้วิธีการยิงการ reload นะแบบชีวิตจริงนะครับ ในชีวิตจริงอ่ะมันต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ถ้าถือปืนนะครับแกก็เอามาใช้แบบในหนังหมดเลยนะ แล้วอีกฉากหนึ่งที่ผมชอบเลยคือฉากที่แกโดน MP09 ไล่นะฉากนั้นคือผมติดใจมากสนุกนะครับ แล้วก็ ที่ต้องมาเป็นภาค 4 ขนาดนี้นะก็เพราะว่า คนเนี่ยไปฆ่าหมาแก <laughs> ก็เลยกลายมาเป็นภาค 4 จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะเดินทางไปดูหนัง John Wick 4 กันนะครับวันนี้ผมไปคนเดียวนะเพราะว่าไม่มีใครว่างเลยนะครับมันเป็นวันพุธนะวันธรรมดา โอเคเดี๋ยวเดินทางกันเลยนะครับ ไปเรื่อยๆชิวๆนะครับ แวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ เอาชัวร์เนาะ จะได้ขี่ไปกลับบ้านด้วย โอเค22 โลแล้วครับก็อีกประมาณ8 กิโลก็ถึงโรงหนัง
อ๋อเดี๋ยวก็จะไปเดือให้ เอายาสีคักๆเลยมันเลยเด้อ
เอาสีหยังสีทอง
สีชมพู แต่ว่าพวกกันให้เดือกินหลายอยู่
น่ะกินแต่ปลายมันอันนี้ร้อน
เขามีสีย้อมผมสวยแบบจะสีดำมาดามนะมาดามมันคือบ่เห็นสีอื่นเลย
แม่น
รีทริปก่อนครับ ว่าน้ำมันเต็มถังแล้ว แสดงว่าในถังยังเหลืออยู่นะ ประมาณน่าจะลิตรกว่าเลยนะครับ แต่มันขึ้นเหลือขีดเดียวนะครับ ก็ save ไว้ก่อนดีกว่า เสียเวลาไป2นาที 2นาทีก็ได้อยู่นะ โอเคเดินทางต่อ หลบแดดหลบแดดโอ้ชื่นใจ โอ้รถตาแบบสุดจัดอะ นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ โอ้โหทรงเชง โอเค ไปที่โรงหนังกันเลยนะครับ มาตรงเวลาเป๊ะนะครับ เวลาเขาเริ่มฉายแล้ว 10:05 น.ก็คือ น่าจะเผื่อโฆษณาด้วยพอดีนะครับวันนี้ มาทันมาทัน ช่วย โอ้โห น็อตยึดถ้อยเสียใครวะเนี่ยเบอร์12โอเค ไปเดี๋ยวเข้าไปดูหนังกันครับ โอ้โหนี่คนอายุ60นะเนี่ย โอ้ปืนสวยมากไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูหนังกันเลยนะครับ โคตรเท่ อ้าวน้องก็มาดูแล้วเนี่ย นี่รุ่นน้องที่เล่นบีบีกันด้วยกันนะครับ มาดูเหมือนกันเลย โอ้โหต้องบอกว่ามันมากครับจริงๆ แต่มันก็เป็นภาคจบเลยนะครับก็คือไม่มีต่อแล้วนะ ก็ไม่ได้อยากสปอยนะ ก็เลยไม่ได้พูดตอนสุดท้ายนะครับ โดยรวมนะถือว่าฉากแอคชั่นนี่ทำมาดีมากนะครับ โดยเฉพาะฉากสู้กันที่ปารีสนะแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ชอบ พวกแสงไฟอะไรอย่างเงี้ยมันทำออกมาได้ดีนะครับมุมกล้องก็โอเคนะครับ ยิ่งจะมีช่วงหนึ่งที่แกใช้เป็นลูกซองไฟนะครับก็คือเป็นกระสุนไฟนะครับ เป็นกระสุนระเบิดหรือไฟไม่รู้นะน่าจะเป็นกระสุนแบบเป็นไฟนะครับ ก็ มันเป็นมุมมองแบบเกม alien shooter นะครับเป็นมุมสูงผมชอบมากเลยนะฉากนั้นก็มันดีนะครับ โดยรวมใช้ได้ครับแล้วยิ่งมีน้องหมาในฉากด้วยก็จะเป็น หมา K9 เลยนะที่ว่าเขาเอาไว้เป็น อารักขาหรือว่าเอาไว้ไป สู้นะไปสู้กับโจรผู้ร้ายอย่างนี้ได้เลยนะหมา K9 เนี่ย ถือว่าสนุกครับสนุกมันมากนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับที่ว่ามาดูนะ ยังไงก็ถ้าใครว่างก็มาดูได้นะครับ ยิ่งแบบตัวเองก็เล่นเกมพวกแนว Call of Duty นะที่ผมพูดไปต้นคลิปมี Call of Duty PUBG Mobile อย่างเงี้ยก็เคยเล่นแบบไปเจอคนแบบ4คนมารุมก็มีนะในเกมอ่ะ ก็ยิงได้หมดเอาเรื่องเหมือนกันนะผมก็แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเท่าไหร่นะครับพวกเกมเนี่ยมันไม่ค่อยว่างนะครับ แต่ถ้าใครอยากมาดูนะเป็นภาคจบแล้วนะครับวันนี้ก็มาดูได้นะครับ เนื้อเรื่องโดยรวมก็เต็ม10ผมให้9เลยนะเพราะว่าบางจังหวะมันจะ คุยกันนานไปหน่อยก็เลยแบบรู้สึกมันอันนั้นหน่อยนะครับเฉยๆแต่ว่าโดยรวมมันนะครับ ยิ่งฉากสู้กันเนี่ยติดใจมากเพราะว่าเขาก็ทำแบบสมจริงเลยนะแบบ อารมณ์แบบ reload ปืนพกอะไรเงี้ยจังหวะสะบัดปืนแล้ว reload แม็กเลยผมชอบมากนะแล้วก็ ฉากใช้ปืนกลยาว ในที่แคบในที่แบบมุมอับอย่างเงี้ยก็ทำได้ออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ฉากหนึ่งที่แกใช้เป็นกระบองคู่นะครับแกบอกว่ามัน เล่นยากเนาะ แสดงยากฉากนั้นแกบอกว่า ฉากที่ว่าใช้กระบองสู้แล้วมันยากครับแต่ผมดูมันก็โอเคนะมันดีนะครับ ก็ถ้าใครว่างก็มาดูได้นะครับผมลืมบอกไปมันจะมีฉากหนึ่งที่ใช้เป็นบิ๊กไบค์ใช่ไหมครับ แต่ว่า ภาค3นี้จะเป็น Yamaha MT-09 ใช่ไหมตัว Gen 2ที่ผมเคยไปลองขี่ให้ดูเนาะแต่ว่า รอบนี้เขาจะเปลี่ยนรถนะครับเป็นAprilia RSV ตัวน่าจะ6คลาส600ครับโหรถอะไรเนี่ย โหเตี้ยมาก ติดโลโก้ GTR ด้วยเมื่อกี้ก็คือ ฉากนั้นก็เท่เหมือนกันครับที่ขับ RSV นะ ตัวคลาส600นั่นแหละประมาณนี้ครับตัวมันจะเป็น naked อ่ะมันจะเป็นสปอร์ตแต่เป็นแฮนด์จะเป็นเหมือน naked นะครับ แล้วก็อีกฉากนึงจะเป็น ขับรถ รถ ไม่มั่นใจว่าฟอร์ดหรือเปล่าคันสีดำนั้นก็เท่เหมือนกันครับ จังหวะแก drift โอ้โหเท่จริงครับ ก็แนะนำถ้าใครว่างก็ไปดูได้ครับ ก่อนจะโดน spoil จริงนะ มันมันมากนะครับ ก็เป็นภาคจบแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากไปดู John Wick chapter 4นะประมาณนี้ครับ เดินทางกลับแล้วผม